วันนี้คุณครูแอนก็จะมาสอนนะคะ พยัญชนะผสม สระ อีนะคะ พยัญชนะประสมสระอี ต่อไปนะคะ สระอีอ่านว่าสระอี สระอีอ่านว่าสระอี คำว่าสีนะคะ อ่านว่าสออีสี สีนะคะอ่านว่าสออีสี นักเรียนอ่านตามครูแอนนะคะคำแรกนะคะ สออีสี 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 มออีมี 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 มออีมีดออีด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 ี คำต่อไปเลยนะคะ กออีกี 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 กออีกีชออีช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 ี ตออีตี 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 ทออีที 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 บรรทัดต่อไปเลยนะคะ ปออีปี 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 ปออีปีบรรทัดต่อไปนะคะนักเรียน นออีนี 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 ต่อไปบรรทัดต่อไปนะคะ ออาอา ออาอา อ่านว่าอานะคะ ตออีตี ตออีตีอ่านว่าตีนะคะ กออากา กออากา นี่อ่านว่ากานะคะอ่านเลยนะคะอาตีกา นะคะ เมื่อนักเรียนอ่านจบแล้วนะคะคุณครูแอนก็มีการบ้านให้นักเรียนเขียนนะคะ นี่เลยนะคะการบ้านนักเรียนเลยนะคะ กออีกีนะคะนักเรียนกออีกี ทออีทีนะคะทออีที ปออีปีนะคะปออีปี พออีพีนะคะนักเรียนเขียนอย่างไรนักเรียนดูกันนะคะเดี๋ยวคุณครูแอนจะเขียนให้ดูนะก่อนนะคะ เว้นบรรทัดหนึ่งบรรทัดนะคะแล้วก็เขียนบรรทัดต่อไปคือบรรทัดนี้นะคะ เขียนจากข้างล่างครูแอนสอนทุกครั้งนะคะว่า เขียนปากไก่ให้แหลมนะคะเขียนขึ้นบนโค้งนะคะแหลมแหลมแล้วก็ลากลงมาแล้วก็สระอีขีดเหมือน ล่มแล้วก็ขีดขึ้นนะคะอ่านว่ากออีกีนะคะ ต่อไปก็เว้นนะคะแล้วก็มาเขียนบรรทัดนี้แล้วก็เว้นแล้วก็บรรทัดนี้นะคะนักเรียน แล้วก็เว้นแล้วก็เขียนบรรทัดนี้แล้วก็เว้นแล้วก็เขียนบรรทัดนี้เว้นแล้วก็เขียนเว้นแล้วก็เขียนนะคะต่อไปคำว่าทออีทีนะคะนักเรียน นักเรียนก็เว้นบรรทัดหนึ่งนะคะแล้วก็ทอทหารเห็นหัวกลมๆลากลงมา ขีดขึ้นแล้วก็โค้งนะคะแล้วก็สระอีกลางร่มเลยแล้วก็ขีดขึ้น อ่านว่าทออีทีทออีทีนะคะเหมือนกันเลยเว้นแล้วก็เขียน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  เว้นแล้วก็เขียนเว้นแล้วก็เขียนนะคะต่อไปคำต่อไปนะคะ ปออีปีเว้นปุ๊บแล้วนักเรียนก็เขียนปอปลาหัวกลมใหญ่ๆเลยนะคะลากลงมาขีดขวางแล้วก็ขีดขึ้น แล้วก็กลางร่มแล้วก็ขีดขึ้นนะคะอ่านว่าปออีปี ปออีปีนะคะเด็กๆแล้วก็นักเรียนเขียนเสร็จแล้วก็เว้นเหมือนเช่นเดิมเขียน เว้นเขียน เว้นเขียนเว้นเขียนเว้นเขียนเว้นและก็เขียนนะคะ คำต่อไป พออีพีนะคะพออีพี พอพานหัวกลมๆเหมือนกันเลย ลากลงมาขีดที่ถึงเส้นบนลากลงเส้นล่างแล้วก็ขีดถึงเส้นบนนะคะเช่นเดิมกลางร่มแล้วก็ขีดขึ้น อ่านว่าพออีพีนะคะพออีพี เมื่อนักเรียนเขียนเสร็จแล้วเว้นบรรทัด เขียนบรรทัดต่อไป เว้นบรรทัดเขียนบรรทัดต่อไป เว้นบรรทัดแล้วเขียนบรรทัดต่อไปเว้นบรรทัดแล้วก็เขียนบรรทัดต่อไปเว้นบรรทัดแล้วก็เขียนบรรทัดต่อไปเว้นแล้วก็เขียน เมื่อนักเรียนเขียนเสร็จแล้วบรรทัดนี้นะคะบรรทัดสุดท้าย ให้นักเรียนเขียนชื่อนะคะเขียนชื่อ เช่นเด็กผู้ชายก็ให้นักเรียนเขียนดอเด็กนะคะดอเด็กนำหน้า จุดชอช้าง นะคะ แล้วก็จุด ตามด้วยชื่อนักเรียนนะคะ ส่วนเป็นเด็กผู้หญิงนะคะ เด็กผู้หญิงนะคะ นักเรียนก็เขียนดอเด็ก นะคะดอเด็ก จุด ยอหญิง แล้วก็ จุดนะคะ เด็กหญิงนะคะ เมื่อนักเรียนเขียนเสร็จแล้ว ชื่อเสร็จแล้วอย่าลืมเขียนชั้นนะคะคำว่าชั้นชอช้าง ไม้หันอากาศ ไม่นอหนู ไม่โทออ่าง เว้นหน่อยนะคะ เว้นตรงนี้นะคะ จุด จุดเลย3/4นะคะ3/4เมื่อนักเรียนเขียนเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายคลิป หรือถ่ายการบ้านมาส่งให้ครูแอนดูด้วยนะคะ การบ้านมีใบงานมีเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ